ตลาดทองคำเตรียมชนข่าวแรงทั้งสัปดาห์ ตัวเลขการจ้างงานประชุม FOMC และสถานการณ์โลก รอดูราคาจะเบรกกรอบ 2,000 ถึง 2,040 ดอลลาร์ไปในทางไหน สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันเช้าวันจันทร์ที่ 28 มกราคมนะครับ สัปดาห์นี้เข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมแล้ว ทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ผันผวนอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าสัปดาห์นี้เองคาดว่าจะผันผวนหนักเลย เพราะว่ามีหลายข่าวที่ต้องติดตามเป็นข่าวสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันแต่ก่อนอื่นต้องขอบคุณบริษัทค้าทองใหญ่ของเมืองไทยนะครับที่สนับสนุนการดำเนินงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่อง เริ่มจาก YLG Bullion International จำกัด บริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัทออสสิริส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ บูลเลี่ยน จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด และก็บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดเรามาดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยครับ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของสัปดาห์ราคาแรกของวันลดลงไป 50 บาท ก่อนอีก 1 ชั่วโมงถัดมาจะประกาศขึ้นมา 50 บาทนะครับทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 ณ เวลา 10 นาฬิกาอยู่ที่ 34,100 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 34,000 บาทนะครับ ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 34,600 บาท แล้วก็ราคารับซื้ออยู่ที่ 33,382 บาท 32 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 35.58 บาทต่อดอลลาร์ทั้งนี้เงินบาทเปิดสัปดาห์ใหม่แข็งค่าขึ้นจากเมื่อเย็นวันศุกร์นะครับที่ระดับ 35.64 บาทต่อดอลลาร์หลังเช้านี้ bond yield สหรัฐปรับตัวลดลงโดยตลาดเฝ้ารอการประชุมธนาคารกลางสหรัฐในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับซึ่งคาดว่าเฟดจะคงดอกเบี้ยที่อัตรา 5.25 ถึง 5.50% ส่วนวันนี้คาดว่าเงินบาทจะเคลื่อนไหวในกรอบ 35.45 ถึง 35.75 บาทต่อดอลลาร์สำนักข่าวบลูมเบิร์กมองว่าเงินบาทที่เคยเป็นค่าเงินที่ปรับตัวขึ้นมากสุดในกลุ่มตลาดเกิดใหม่ในเอเชียในไตรมาส 4 ก่อนจะกลายเป็นค่าเงินที่ปรับตัวลดลงมากสุดในปีนี้นะครับโดยเดือนมกราคมเนี่ยมีแนวโน้มอ่อนค่ามากสุดตั้งแต่ปี 2563 เลยนะครับ โดยร่วงลงมาแล้วเกือบ 4% เมื่อเทียบกับดอลลาร์นะครับ โดยกองทุนทั่วโลกได้เทขายสินทรัพย์ไทยท่ามกลางการโต้แย้งกันระหว่างรัฐบาลไทยกับธนาคารแห่งประเทศไทยเกี่ยวกับวิธีกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้ประเทศแลดูอ่อนแอลงนะครับ ทางฮัวเซียงระบุว่าราคาทองคำสปอตมีแนวโน้มปรับตัวลงไม่มาก และก็เริ่มเคลื่อนไหว sideway ส่วนค่าเงินบาทอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับ คาดว่าระยะสั้นราคาทองคำแท่งปรับขึ้นเล็กน้อยแนะขายทำกำไรแล้วก็รอซื้อรอบใหม่บริเวณ 33,900 บาท โดยฮั่วซวยเฮงให้แนวรับราคาทองคำไทยที่ 34,000 แล้วก็ 33,900 บาท แนวต้านอยู่ที่ 34,200 แล้วก็ 34,300 บาทนะครับดูราคา gold spot สัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวลดลงต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่2นะครับลดลงไป 11 ดอลลาร์ ลงไปทำจุดต่ำสุดที่ 2,009 ดอลลาร์ ก่อนจะกลับมาปิดตลาดที่ 2,018 ดอลลาร์ เนื่องจากข้อมูลสหรัฐออกมาดีเกินคาดเลยนะครับ GDP ไตรมาส 4 แล้วก็ทั้งดัชนี PCE พื้นฐานหรือ Core PCE นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้น 2.9% ในเดือนธันวาคมนะครับเมื่อเทียบเป็นรายปีชะลอลงจาก 3.2% ในเดือนพฤศจิกายนนะครับอย่างไรก็ดีการชะลอตัวลงก็ไม่เร็วมากพอที่ทำให้เฟดปรับลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนมีนาคมนี้นะครับแล้วก็เดือนนี้ด้วยมกราคมนะครับโดยเฟดวัตถุของ CME Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนัก 97.4% ที่เฟดจะคงอัตราดอกเบี้ย 5.25 ถึง 5.50% ในการประชุมครั้งแรกของปีนี้นะครับแล้วก็คาดว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยจะยังไม่มีแนวโน้มเกิดขึ้นนะครับจนกว่าจะถึงเดือนพฤษภาคม ส่วนสัปดาห์นี้มีตัวเลขเศรษฐกิจให้ติดตามมากมายนะครับโดยเฉพาะตัวเลขการจ้างงานแล้วก็ตัวเลขผลประชุมเฟดรวมถึงการแถลงของประธานเฟดด้วยนะครับโดยเอาวันนี้ก่อนเลยวันจันทร์นะครับมีตัวเลขดัชนีการผลิตเดือนมกราคมจากเฟดดัลลัสนะครับวันอังคารมีตัวเลขการเปิดรับสมัครงานแล้วก็อัตราหมุนเวียนแรงงานเดือนธันวาคมนะครับแล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก Conference Board วันพุธ 31 มกราคมมีตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก ADP นะครับช่วงดึกก็จะมีการประชุมนโยบายการเงินของเฟดนะครับรวมถึงการแถลงของประธานเฟดด้วยพฤหัสบดีที่1นะครับมีตัวเลขจำนวนผู้ขอรับราชการว่างงานรายสัปดาห์ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อแล้วก็มีดัชนีภาคการผลิตจากสถาบันจัดการด้านอุปทานของสหรัฐหรือว่า ISM นะครับปิดท้ายวันศุกร์ที่ 2 มกราคมมีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรแล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนนะครับเราไปดูมุมมองการลงทุนของบริษัทค้าทองคำในประเทศ TDC ก็ระบุว่าตัวเลข Core PCE ซึ่งเป็นดัชนีชี้วัดเงินเฟ้อของเฟดเดือนธันวาคมขยายตัว 0.2% เมื่อเทียบเป็นรายเดือนนะครับมากกว่าเดือนก่อนหน้าที่ 0.1% ส่งผลให้ bond yield ยังทรงตัวเหนือ 4.1% แล้วก็ค่าเงินดอลลาร์ยังอยู่ในทิศทางแข็งค่าโดยทาง TDC ประเมินราคาทองคำว่ายังคงปรับตัวลดลงต่อนะครับหลังจากหลุดแนวรับสำคัญบริเวณ 2,020 ดอลลาร์ทองคำ spot นะครับขณะที่ราคาตลาดหุ้นเริ่มทรงตัวโดยตลาดรับปัจจัยบวกจากหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่ที่ในปีที่ผ่านมานะครับได้ปรับลดขนาดองค์กรลงนะครับด้านออสซิลิสระบุว่าในมุมมองทางเทคนิคราคา gold spot เมื่อคืนวันศุกร์ยังข้ามแนว 2,030 ถึง 2,040 ดอลลาร์ไม่ได้นะครับทำให้ราคาย่อสลับลงมาก่อนจะดีดตัวขึ้นในเช้าวันนี้นะครับขณะที่สัญญาณ RSI ใน Time Frame 4 ชั่วโมงก็เคลื่อนไหวระดับ 50% บ่งบอกถึงราคาทองคำยังมีโอกาสไปได้ทั้ง2ทิศทางนะครับทั้งขึ้นแล้วก็ลงแต่ในภาพรวมของ Time Frame 4 ชั่วโมงยังเป็นขาลงยังคงได้เปรียบตลาดอยู่นะครับวันนี้แนะนำให้ซื้อขายตามกรอบรับต้านนะครับโดยเฉพาะผู้ที่ถือไว้ก็หากราคาปรับตัวขึ้นก็ให้ทยอยขายทำกำไรนะครับโดยให้แนวรับที่ 2,015 แล้วก็ 2,010 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,025 แล้วก็ 2,035 ดอลลาร์ด้าน YLG ดูว่าหลังจากที่ราคา gold spot ทิ้งตัวลงในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาราคาอาจจะฟื้นตัวในช่วงสั้นนะครับและหาจังหวะเสี่ยงเปิดสถานะขายทำกำไรระยะสั้นหากราคาขึ้นใกล้แนวต้าน 2,032 แล้วก็ 2,040 ดอลลาร์แล้วก็ยืนไม่ได้นะครับแล้วก็ตัดขาดทุนหากราคา gold spot ผ่านแนวต้าน 2,059 ดอลลาร์ปิดทำกำไรหากราคาปรับตัวลงไม่หลุดแนวรับโซน 2,010 ถึง 2,001 ดอลลาร์ปิดท้ายที่ ACD Gold มองว่าราคา gold spot แกว่งตัวออกข้างมานานแล้วนะครับสัปดาห์นี้สำคัญที่สุดเพราะว่ามีการประกาศตัวเลขการผลิตตัวเลขการจ้างงานสหรัฐและก็ผลประชุมนโยบาย FOMC นะครับช่วงคืนวันพุธถึงคืนวันศุกร์ทั้งนี้ภาพรวมราคา gold spot ยังดูอ่อนแอนะครับแต่ยังประคองตัวปิดตลาดในแดนบวกได้นะครับในทางเทคนิคราคา gold spot แกว่งออกข้างกรอบ 2,010 ถึง 2,040 ดอลลาร์รอการ breakout นะครับจากการคาดการณ์พบว่าสัปดาห์นี้ตัวเลขส่วนใหญ่จะแย่ลงนะครับซึ่งจะเป็นผลดีต่อราคา gold spot นะครับส่วนผลประชุมเฟดค่อนข้างจะแน่นอนว่าเฟดจะยังคงดอกเบี้ยแต่ว่าให้จับตาคำแถลงของประธานเฟดเรื่องของมุมมองดอกเบี้ยที่ยังต้องลุ้นต่อนะครับเนื่องจากตัวเลขสหรัฐในเดือนนี้ค่อนข้างดีจึงเฟดจึงไม่จำเป็นต้องรีบลดดอกเบี้ยนะครับซึ่งจะเป็นลบกับราคา gold spot แล้วก็เป็นบวกกับ bond yield สหรัฐได้นะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง SD Gold มองว่าทางเทคนิคระยะสั้นราคา gold spot ยืนเหนือ 2,040 ดอลลาร์ไม่ได้จึงดูอ่อนแอนะครับจึงแนะขายลดพอร์ตไปก่อนนะครับหรือว่าเล่นสั้นขึ้นขายลงซื้อนะครับจับตาแนวรับ 2,000 ถึง 2,010 ดอลลาร์หากหลุดลงไปก็จะลงแรงเลยนะครับโดยให้รับราคา gold spot ไว้ที่ 2,010 แล้วก็ 2,000 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,040 แล้วก็ 2,060 ดอลลาร์นะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับเป็นภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงทิศทางแนวโน้มในมุมมองของโบรกเกอร์ทองคำในประเทศในสัปดาห์นี้นะครับก็หลายข้อมูลเขาน่าสนใจทีเดียวก็ลองเอาไปปรับใช้แล้วก็วางแผนการลงทุนกันดูนะครับในช่วงบ่ายพูดคุยกับนักวิเคราะห์ของทาง Shining Gold นะครับมาดูมุมมองลึกๆกันว่าสัปดาห์นี้ตัวเลขแต่ละตัวจะส่งผลต่อราคาทองคำยังไงบ้างรวมถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่ทำให้ราคาดีดตัวขึ้นในตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะส่งผลต่อราคาทองคำขนาดไหนก็รอติดตามกันนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ